สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ของเล่นมาใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม มาดูความใหญ่นะครับ อันนี้ ใหญ่ด้วยยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นอะไร เดี๋ยวผมพาไปดู ของเล่นผมก็มาเรื่อยๆครับ ผมชอบเล่น ยังเป็นเด็กยังไม่โต เดี๋ยวแกะก่อนครับผม แกะแกะแกะ มีของให้ลุ้นทุกวัน โอ้โหแพ็คมาอย่างดีครับผม ตาเอ๋ โอ้มาดูความใหญ่นะครับ อันนี้ นี่ครับผม NMC นะครับ 7S 24 โวลต์ 180 แอมป์ โหนี่ใช้สะใจเลยครับผม เดี๋ยวไปเช็คเซลล์หน่อยว่า มันมาเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่ามาดูที่นี่นะครับ busbar นี้ก็คือตอกมาจากโรงงานเลยนะครับผม เราไม่ต้องมานั่งขันน็อต ความเสถียรเนี่ยมันเสถียรอยู่แล้วครับ อันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาประกอบ Active Balance ไปด้วยนะครับ มีคนอยากให้ประกอบให้ Active Balance อันนี้ใหญ่ครับผม เดี๋ยวมาเช็คโวลต์กันหน่อย เอามิเตอร์ก่อน มองเห็นไหมงี้ จิ้มจิ้มจิ้ม มองเห็นไหมครับ หรือว่ามันสูงไป อย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมไม่น่าจะบัง จิ้มขั้วผิดชีวิตยังไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ Active Balance ใส่ <laughs> Active Balance นี่งานเข้าเลย 3.91 ก้อนที่ 1 นะครับ 3.91 ก้อนที่ 2 3.91 ก้อนที่ 3 3.91 ก้อนที่ 4 3.91 ก้อนที่ 5 3.91 ก้อนที่ 6 3.91 ก้อนที่ 7มาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผม มาดูแรงดันว่า แบตมาที่เท่าไหร่นะครับ มาที่ 27.4 นะครับผม อันนี้ 180 แอมป์โอ้โห อลังการงานสร้างครับผม แต่ก็ยกได้นะครับคนเดียว เมื่อกี้ผมยกเข้าบ้านมา ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ ใช้กันแบบเพลินๆไปเลยครับ อันนี้บอกเลยว่าก้อนเดียวเปิดแอร์ 12,000 BTU ได้เลยครับผม สบาย เพราะว่า NMC มันจ่ายกระแสทันอยู่แล้ว มันการชาร์จมันชาร์จเร็วครับ ชาร์จเต็มเร็ว อันนี้ผมจะประกอบสาย Active Balance ไปด้วย 5 แอมป์ ระบบ 24 โวลต์ เอาไปใช้กันแบบยาวๆ อันนี้ถ้าดึง DOD นะครับ ไม่เกิน 70% เหลือติดแบตไว้ 30% อายุการใช้งานบอกเลยว่ายาวๆ 10 ปีกว่า คุ้มครับผมอันนี้ แบตใหม่นะครับ เป็นมือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่มือสอง บาร์โค้ดอะไรก็ยังอยู่นะครับ ของที่เขานำเข้ามา ผมชอบหาอะไรมาเล่นแล้วก็ชอบประกอบ จิ้มนู่นจิ้มนั่นจิ้มนี่อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้มาดูให้ความมาดูความใหญ่ อ่ะดูใกล้ๆแล้วครับผม พวกโซล่าเซลล์ก็ จะบ้า <laughs> แบตนิดนึงนะครับ บ้าอะไรที่มันสวยๆ บัตรบาร์ก็สวยนะครับ แต่ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวค่อยมาแกะเพราะว่าเดี๋ยว มีเวลาจะมาประกอบ Active Balance ครับผม วันนี้ผมก็มาถ่ายของเล่นให้ดูนะครับสำหรับระบบโซล่าเซลล์ ใช้งานแบบยาวๆ ความคุ้มค่าอยู่ที่การใช้แบตนะครับผม การชาร์จก็ ถ้าเป็น 180 แอมป์ก็คือในระบบ 24 โวลต์นะครับ ชาร์จได้แบบกระแสสูงสบายๆเลย เพราะว่า 100 แอมป์สามารถชาร์จได้ 30 แอมป์ อันนี้ 180 แอมป์นะครับ ชาร์จไปเลย 50 แอมป์ 50-60 แอมป์ของระบบ 24 โวลต์สบายครับผม เปิดแอร์ได้ยาวๆ อ่ะ วันนี้ผมก็มาถ่ายไว้เป็นข้อมูลก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอผม มีเวลาจะมาประกอบ Active Balance นะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับ